Yes. Oh my. Oh my.
วันนี้ออนจะทำสตูเนื้อนะคะทุกคน จะเนื้อตุ๋นนั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวจะเอามาย่างก่อน แต่ว่าออนจะย่างด้วยเนยนะคะ ย่างด้วยเนย เนยเค็มนะคะทุกคน แล้วก็จะเอาเข้าหม้อตุ๋นไว้นะคะ ก็จะตุ๋นแบบไฟอ่อนๆนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวใส่ ก็จะใส่เนื้อลงไปเลยนะคะ ก้อนเลยแล้วก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วออนก็จะใส่หอมใหญ่โรยด้วยเพื่อความกลิ่นหอมนะคะ เวลาที่หอมเขาย่างกับไฟเขาจะกลิ่นหอมมันจะแบบน่ารับประทานเนาะทุกคนนะคะ คือเราไม่สนใจนะคะว่าเขาจะไหม้หรือไม่ไหม้เพราะว่าเราไม่ได้เราต้องการแค่ย่างให้เขาไหม้ด้านนอกนะคะแล้วเราก็จะเอาไปตุ๋นในหม้อตุ๋นอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวจังหวะนี้ก็จังหวะที่รอออนก็จะปิดฝาไว้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ให้เขาอบอยู่แบบนี้แหละ โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะทุกคนอู้ <laughs> เดี๋ยวเรากลับอีกด้านหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเรากลับอีกด้านหนึ่งสีสันน่ารับประทานมากจ้ะ ย่างเนื้อจะทำสตู จะทำเนื้อตุ๋นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปลงในหม้อตุ๋นนะคะทุกคน ส่วนน้ำซุปนะคะ เราก็จะทานแบบว่าทำก๋วยเตี๋ยวทานได้นะคะโอเค ไหม้เลยนะคะไหม้เลย <laughs> เดี๋ยว ออนก็จะเอาใส่ในหม้อตุ๋นใบนี้แหละค่ะ โอเคนะจ๊ะ จะตัก ไหม้เลยนะคะเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้มันไหม้ข้างนอกแบบนี้แหละค่ะ อย่างนี้ถือว่ากำลังดีเลยนะคะ อย่างเงี้ย โอเคเลยนะคะ แล้วก็ เอาหอมที่ เขาไม่ไหม้มากนี่แหละจ้ะ ใส่ลงไปด้วยกันเลย โอเค เดี๋ยวออนก็จะใส่ มันฝรั่งลงไปแล้วก็ใส่ แครอทนะคะ ใส่ลงไปตุ๋นไว้เลยนะคะทุกคน ก็ตามด้วยน้ำนะคะ ใส่น้ำให้ท่วมกับผักเราเลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสเลย ออนก็จะใส่พริกไทยนะคะ พริกไทย แล้วก็เกลือนะคะ เกลือนะคะ โอเค แล้วก็จะใส่ ผงกระเทียมนะคะ ผงกระเทียม ผงหอมนะคะ ตามด้วยผงหอมนะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วก็จะโยนคนอก้อนลงไปก้อนหนึ่งนะคะ จริงๆจะใส่คนอเนื้อนะคะ แต่พอดีว่าที่บ้านคนอเนื้อหมดก็เลยใส่คนอไก่แทนนะคะ ก้อนหนึ่งนะจ๊ะ จะใส่ซอสนะคะ ซอสที่ออนเตรียมไว้นั่นแหละค่ะ โอเค เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้เลยนะคะ ประมาณสัก 4-6 ชั่วโมง เราอีก 4 ชั่วโมงเรามาดูอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าเราทำตอนเช้าแล้วก็สำหรับทานตอนเย็นนะคะ ก็ เวลาเขาก็จะได้พอดีเลยนะคะ เดี๋ยวปิดฝาไปเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเรามารอ ดูตอนที่เสร็จนะจ๊ะว่าหน้าตาไอ้ตุ๋นเนื้อแม่น้องจอยจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยนะจ๊ะ
Yes. Oh my. Oh my.